เป็นระยะเวลา สอง เดือนที่ผมได้พูดทุกวันว่า Bitcoin จะตกจากราคา สี่หมื่น กว่า และจะตกลงไปแตะราคาแถว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หรือต่ำกว่านั้น และสุดท้าย Bitcoin ได้มีการแตะต่ำสุดที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย และตอนนี้ผมก็จะพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับว่า Bitcoin นั้นได้เริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว และจุดบริเวณที่ผมเริ่มเก็บก็คือราคาประมาณ สองหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เป็นจุดที่ผมทำคลิปลง และบอกเพื่อนๆทุกคนว่าผมเริ่มเก็บบริเวณนี้แล้ว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่า Bitcoin นะครับจากเมื่อวานนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่า สอง วันติดแล้วนะครับ ที่เรามีแท่งเขียวปริศนาขึ้นมานะครับ แล้วพูดได้ว่า break high เก่าทั้งหมดทิ้งหมดเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ควรเก็บของมากที่สุดนะครับ แล้วตอนเนี้ยนะครับมาชนอยู่ต้านตรงนี้เนาะ ซึ่งผมบอกตามตรงนะครับว่าต้านตรงเนี้ยนะครับถือว่าเป็นต้านที่เล็กมากๆนะครับ ถ้า Bitcoin นะครับมีการย่อจริงๆนะครับ อาจจะมีการย่อเพียงแค่นิดเดียวนะครับ แล้วทำให้เกิดแท่งเขียวปริศนาขึ้นไปได้เลยนะครับ แต่เราก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ ว่าการย่อของมันอาจจะเป็นการย่อวัน สอง วันก็ได้นะครับ หรือว่าขึ้นไปภายในวันนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูกราฟเก่านะครับ อ่า ผมพามาดูปี สองพันสิบสี่ นะครับ พอเราสามารถเบรกเส้นสำคัญเหล่านี้ได้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเราเรียกกันว่า Double Bottom อย่างนี้นะครับ ปีเนี้ยของเราน่าจะเป็น Triple Bottom นะครับ พอมันเบรกขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะอยู่ตรงเนี้ยประมาณวัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเบรกไปเลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับที่ผมมองจริงๆเนี่ยนะครับ คือผมคิดว่าโอกาสขึ้นก็ยังมากกว่าโอกาสลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาดู time frame ใหญ่นะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ที่ผมเคยบอกว่าเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นที่คอยรับ Bitcoin นะครับ มาตลอด สิบ กว่าปี เส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ Bitcoin ชนปุ๊บเด้ง Bitcoin ชนปุ๊บเด้ง Bitcoin ชนปุ๊บเด้งนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนเนี้ยต้องเรียกได้ว่าเราเนี่ยนะครับ ใน time frame day เนี่ยเราปิดทะลุแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเราต้องรอปิด time frame week นะครับ ซึ่ง time frame week เนี่ยจะปิดวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่า confirm แบบเนี้ยนะครับ ปิดทะลุ ก็ถ้าเกิดว่าสามารถยืนตรงนี้นะครับ หรือว่ายืนเหนือกว่าก็ได้นะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะค่อนข้าง confirm เลยครับว่ากลายเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ และสองเส้นนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าใกล้ปิดแล้วนะครับ ถ้าเกิดปิดเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็จะรีบมาบอกเพื่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่ผมรอจริงๆเนี่ยนะครับ คิดว่าวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ยังไงนะครับ ก็ภาพรวมใหญ่นะครับ ก็ยังมองขึ้นอยู่ดีนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่เก็บเอาคอยมากับผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเครียดเลยนะครับ เพราะว่าเราเก็บในจุดต่ำๆเนาะ ก็สำหรับใครนะครับที่ช้อนไปแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เอส แอล ทุนยังไงคุณก็ไม่ขาดทุนแล้วเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ และใครนะครับที่สนใจเข้าห้องซิกนะครับ ก็ติดต่อ add ไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ และใครนะครับที่สนใจซื้อคลิปสอนนะครับ ก็ติดต่อทักไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ คลิปสอนจะมี สาม คลิปนะครับ คลิปสอน basic นะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ สอนพวก Fibo ตี trend line ตีกราฟอะไรว่าไปนะครับ ส่วน Advanced เนี่ยนะครับจะเป็นการสอนวิเคราะห์ด้วย indicator ที่ผมคัดมาว่าดีที่สุดสำหรับการดู Bitcoin นะครับ แล้วก็ตัวที่ สาม นะครับ จะเป็นสอนหาเหรียญ shitcoin หรือว่าเหรียญมีมี่นั่นเองนะครับ เหรียญพวกเหรียญที่เพิ่งเกิดใหม่ไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วเราก็มานั่งหาว่ามันเกิดจากไหนยังไงทำยังไงซื้อไปโอกาส moon หมื่นเปอร์เซ็นต์ก็จะง่ายกว่าเหรียญทั่วไปที่เกิดมานานแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ OKX นะครับโบรกเกอร์ OKX เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผมด้านล่างนี้นะครับ จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมตลอดชีวิตนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อไม้ไหนก็ตามนะครับ ทุกไม้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วใครสนใจย้ายมาเล่นโบรกเกอร์ OKX ก็ยินดีนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.